สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเปรียบเทียบ การ ใช้มิเตอร์ วัด ไฟ กระแสตรงก็คือถ่านไฟฉาย หรือเรียกว่า DC ที่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ กับไฟ กระแสสลับไฟตามบ้านเฮา หรือไฟ AC นี่ครับที่ไฟอันนี้สิบ่มีขั้วบวกขั้วลบครับ สิมาเปรียบเทียบการวัดไฟให้เบิ่ง ไฟสองชนิดนี้ครับ ไฟบ้านเฮาเรียกว่าไฟ AC หรือไฟกระแสสลับที่ยังบ่มีขั้วบวกขั้วลบครับ ไฟแบต โทรศัพท์นี่เป็นไฟที่มีขั้วบวกขั้วลบเรียกว่าไฟ DC สิมีขั้วบวกขั้วลบ อันนี้ก็ลบอันนี้ก็บวกไฟพวกนี้มีขั้วแล้วครับ แล้วเราก็มาตั้งมาตรสิวัดแบบใด แต่วัดตั้งมาตรบ่ถูกมิเตอร์เราพังนะครับ เราต้องตั้งมาตร ให้มันถูกว่าเราจะตั้งไปด้านใด เข้ามา นี่ที่ ย่าน ตัวหนังสือสีแดง กับวัดไฟกระแสสลับไฟบ้านเฮา ก็สิมี 1,000 โวลต์ 250 โวลต์ 50 โวลต์ 10 โวลต์ กับไฟที่มีขั้วบวกขั้วลบ คือไฟ แบตเตอรี่รถยนต์หรือถ่านไฟฉายพวกนี้ที่มีขั้วบวกขั้วลบครับ เรียกว่าไฟ DC เป็นไฟกระแสตรงที่มีขั้วบวกขั้วลบหรือแบตเตอรี่รถยนต์ก็เรียกว่าไฟ DC ที่มีขั้วบวกขั้วลบครับ เปรียบเทียบนะครับ การตั้งมาตรเราต้องมาตรให้สูงก่อน สูงกว่าไฟ สมมติว่า สิตั้ง เราสิวัดไฟ แบต ของโทรศัพท์มือถือที่เป็นมีขั้วบวกขั้วลบ เราก็หมุนปรับมาตร มาที่ ตัวหนังสือสีขาวนะครับ อันนี้มันไฟแค่ 4.35 โวลต์ ไฟแบตเตอรี่ไฟแบตของ มือถือนะครับ นี่แค่นี้ 4.35 โวลต์เราก็ตั้งมาตรมาแค่นี้ก็พอครับ ให้สังเกตว่าตัวหนังสือสีขาวครับ เป็นวัดไฟที่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ปรับมาตรมา 4.35 โวลต์ก็ตั้งมาแค่นี้พอฮะตั้งมาที่10 โวลต์ครับ ตั้งมาที่10 โวลต์แล้วก็วัด เบิ่ง มันจะเขียนว่าลบบวก ก็คือสายของมิเตอร์เฮาสีแดงเนี่ยครับสีแดงจะเป็นสายบวกครับเขาก็จับขั้วบวก สีดำที่เป็นขั้วลบเขาก็จับเป็นสายลบเขาจับ ด้านลบ สายสีแดงนี่เป็นสายบวกเขาก็จับด้าน ขั้วบวกของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่โทรศัพท์อันนี้มันมีไฟแค่ 4.3 โวลต์ นี่เขาก็ตั้งมาตรมาอยู่ที่10 โวลต์ครับ ก็วัดลองเบิ่งครับสายสีแดงนะครับ ให้จับขั้วบวกพ้นเป็นสายบวกครับ สายสีดำเป็นสายลบครับ แบตเขาเขียนไว้แล้วว่า มาร์กไว้แล้วลบบวกของสายสีแดงจับบวกนี่ครับ สีแดงบวกตรงนี้ครับบวก นี่ลบ จับวัดครับเบิ้งสังเกตเข็มมิเตอร์ที่ขึ้นครับ นี่สายสีดำจับเข้าด้านลบนี่ครับ สายสีแดงจับเข้าด้านบวกนี่ครับ เบิ้งเข็มมิเตอร์ครับ สังเกตเบิ้งเข็มมิเตอร์ ขึ้นแล้วครับนี่ครับ เพราะแบตตัวนี้มัน 4.35 โวลต์นะ เขาก็ตั้งมาตรสูงก่อนฮะเขาตั้งมาตรต่ำเข็มมิเตอร์จะตีขึ้นสูงครับเขาตั้งมาตรสูง สูงกว่าไฟครับในวัด แล้วก็ สีมาวัดไฟตามบ้านเฮานี่ครับคือไฟกระแสสลับไฟ AC เนี่ยครับไฟนี้บ่มีขั้วบวกขั้วลบ ให้สังเกตตรงสีแดงมิเตอร์เฮาครับเขาก็ปรับ มาตรงสีแดง ไฟบ้านเฮาก็220 โวลต์เขาก็ตั้งมาตรมา250อันนี้สายใดจับ วัด หูใดก็ได้ครับวัดตรงใดก็ได้ครับเพราะมันเป็นกระแสสลับสังเกตเข็มนะครับผมตั้งมาตรไว้ที่250ไฟบ้านเฮา220 โวลต์ นะครับ เราต้องตั้งมาตรสูงก่อน ครับเอาสายใดสลับกันก็ได้ครับเพราะมันเป็นกระแสสลับนี่ครับ วัดได้หมดอันนี้ครับพอกระแสสลับบ่ต้อง ว่าสายใดจับสายใดครับ วัดได้ครับ แต่ข้อสำคัญ คันเฮาสิวัด ไฟแบตเตอรี่รถยนต์หรือแบตของโทรศัพท์มือถือ เฮาต้อง จับสายให้ถูกขั้วครับสายสีแดง ให้จับ ขั้วบวกสายสีดำสายสีดำให้จับขั้วลบสลับอันนี้สลับสายไว้ครับเข็มจะตีครับ ก็ตั้งปรับมาตรงนี้ครับ สายสีดำเนี่ยครับ จับขั้ว ลบ สายสีแดงจับขั้วบวก สังเกตเบิ่งเข็มมิเตอร์นะครับ นี่ครับแต่เข้าสลับสายไว้ครับ พอไฟมีขั้วบวกขั้วลบแล้ว การใช้มิเตอร์ก็มีแค่นี้ครับ เราต้องตั้งมาตรถูกถ้าตั้งมาตรบ่ถูก ตั้งมาตรที่ไฟ DC ไปวัดไฟบ้านบ่ได้ครับมิเตอร์พัง เราตั้งมาตรที่สีแดง เราสิมาวัดไฟ แบตเตอรี่หรือไฟ แบตโทรศัพท์ก็บ่ได้ครับมิเตอร์สิพังเราต้องใช้งานให้ถูกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับ